บ้านใครเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมครับ ดินทรุดตัว ผนังเป็นคราบน้ำเป็นคราบเชื้อรา รู้ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร เพราะปัญหาส่วนหนึ่งนะครับ เกิดมาจากการที่เราไม่ได้ติดตั้งรางน้ำฝนนั่นเอง เวลาฝนตกจึงทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวครับ วันนี้เราอยู่ที่ VG Sale Gallery ซึ่งเป็นผู้นำและผู้เชี่ยวชาญด้านรางน้ำฝน เดี๋ยววันนี้เขาจะมาให้ข้อมูลกับเรากันนะครับ เชิญด้านในเลยครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านรางน้ำฝนแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ตา
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพี่แนะนำตัวอีกทีนะครับ
ได้ครับ พี่ตานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของบริษัท VG ครับผม
อ่าผมได้ข่าวมาว่าทาง VG เนี่ยมีการให้บริการติดตั้งรางน้ำฝนแบบ one stop service เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ ของเรานะครับเริ่มตั้งแต่การผลิตนะครับ การจัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็การติดตั้งโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศ รวมทั้งเรายังมีบริการดูแลหลังการขายด้วยครับ
อืมเอ่อวันนี้ผมต้องขอรบกวนพี่อ่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับรางน้ำฝนกับผมหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ ยินดีครับผม เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับ
ครับ พี่ตาครับผมอยากทราบว่าอ่าบ้านพักอาศัยเนี่ยจำเป็นต้องติดตั้งรางน้ำฝนไหมครับ
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าการจัดการระบบระบายน้ำฝนที่ดีเนี่ยจะช่วยปกป้องบ้านในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ปกป้องบ้านนะครับจากผนังบ้านนะครับ ไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ ที่ทำให้สีบวมลอกล่อนได้นะครับ อันที่สองเนี่ยป้องกันประตูและหน้าต่างจากปัญหาความชื้น เพราะน้ำที่ฝนที่สาดกระเด็นเข้ามานะครับ อย่างที่สามเนี่ยปกป้องบ้านจากปัญหาพื้นทรุด น้ำฝนกัดเซาะผิวดินนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับข้อสี่เนี่ยป้องกันสวนและบ่อปลาจากปัญหาน้ำฝนที่ตกกระทบลงไป สิ่งปฏิกูลใบไม้ใบหญ้าจะตกลงไปข้างล่างนะครับ สุดท้ายเลยเนี่ยหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหากับเพื่อนบ้านได้อย่างดีเลยครับ
พี่ตาครับแล้วอ่าผมอยากทราบว่ารางน้ำฝนเนี่ยอ่าทำมาจากวัสดุอะไรบ้างแล้วแต่ละวัสดุเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
ครับจริงๆเอาวัสดุที่มาทำรางน้ำฝนในบ้านเราเนี่ยมีหลากหลายวัสดุมากเลยนะครับ แต่ที่นิยมหลักๆนะครับก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับคือหนึ่งเลยสังกะสีนะครับสังกะสีเนี่ยข้อดีคือราคาถูกเลยนะครับ แต่ว่าจะเกิดคราบสนิมได้ง่าย และอายุการใช้งานยังไม่ยาวนานเท่าไหร่นะครับ อย่างที่สองเนี่ยคือสแตนเลสนะครับราคาสูงนะครับอายุการใช้งานนานนะครับ แต่ต้องติดตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับอันนี้จะไม่เหมาะกับรูปแบบบ้านทุกรูปแบบนะครับอย่างที่สามเนี่ยไวนิลนะครับไวนิล ยู พี วี ซี เนี่ยเหมาะกับบ้านทุกรูปแบบเลยนะครับ สวยงามเข้ากับตัวบ้าน อันนี้ติดตั้งง่ายนะครับถ้าช่างติดตั้งตามวิธีที่บริษัทแนะนำนี่สามารถติดตั้งได้สบายเลยครับ
พี่ครับที่ VG เนี่ยมีรางน้ำแบบไหนบ้างเหรอครับและแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
ครับที่ VG ของเรานะครับมีรางน้ำด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นสามแบบนะครับแต่ละแบบนะครับเหมาะสมกับบ้านในหลายๆรูปแบบนะครับอย่างรุ่น Easy นะครับจะเหมาะกับบ้านสไตล์มินิมอลนะครับ ถ้าเป็นรุ่นของ Primo นะครับจะเหมาะกับบ้านที่สไตล์ออกโมเดิร์นหน่อยนะครับตามโครงการหมู่บ้านนะครับและรุ่นสุดท้ายคือ First อาร์ ทู อันนี้จะเหมาะกับบ้านที่มันเป็น เรือนไทยหรือว่าโรงแรมนะครับอาคารขนาดใหญ่ครับ
เรามาพูดถึงจุดเด่นกันเลยดีกว่าครับ ผมอยากรู้ว่าจุดเด่นของรางน้ำ VG เนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ
ครับจุดเด่นของรางน้ำฝนไวนิล VG นะครับ เราเริ่มจากการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูงมาใช้ในการผลิตนะครับเริ่มตั้งแต่เม็ดพลาสติกตัวเคมีของสีนะครับเราใช้เคมีของสีระดับยุโรปนะครับเข้ามาในการผลิตแล้วก็รวมถึงเทคโนโลยี ไอ อาร์ ยู พี วี ซี นะครับที่ช่วย สะท้อนรังสี ยู วี ป้องกันให้วัสดุอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นครับ ที่สำคัญนะครับโรงงานของเรานะครับเป็นโรงงานผู้ผลิตในประเทศนะครับที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูงจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับเพื่อนำมาผลิตสินค้าให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานโดยเรามีการรับประกันสินค้าถึงสิบปีด้วยกันครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ พี่ตาครับ แล้วถ้าผมเนี่ยอยากติดตั้งรางน้ำฝนเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างเหรอครับ
ถ้าหากลูกค้าต้องการจะติดตั้งรางน้ำฝนนะครับถ้าลูกค้าทราบขนาดพื้นที่ที่จะติดตั้งอยู่แล้วเนี่ยสามารถส่งขนาดพื้นที่หรือแปลนหลังคาบ้านมาให้ทางแอดมินของเราเนี่ยช่วยคำนวณราคาประเมินราคาเบื้องต้นก่อนได้ครับหรือถ้าลูกค้ายังไม่ทราบพื้นที่ที่ต้องการจะติดตั้งหรือความเหมาะสมหน้างานนะครับสามารถให้ทางทีม service ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยประเมินหน้างานเบื้องต้นก่อนได้ครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยใครสนใจอยากจะติดตั้งรางน้ำกับทาง VG เนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับยินดีเลยครับถ้าลูกค้าสนใจติดตั้งรางน้ำฝนไวนิลกับ VG นะครับช่องทาง Facebook นะครับ VG รางน้ำและหลังคาไวนิล at วี จี and home นะครับช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ at วี จี เอส วี ซี นะครับ
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังทาง VG ได้เลยนะครับ
และนอกจากนี้นะครับสินค้าของเรานะครับยังสามารถหาซื้อได้ตามห้างโมเดิร์นเทรดชั้นนำทั่วประเทศนะครับทั้งไทยวัสดุดูโฮมเมกะโฮม ฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับรวมไปถึงร้านวัสดุก่อสร้างอีก สองพันห้าร้อย สาขาทั่วประเทศครับ
ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังทาง VG ได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทางพี่ตามากๆเลยนะครับ ที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่และให้ข้อมูลในการติดตั้งรางน้ำฝนกับผมนะครับ
ครับยินดีมากๆเลยครับน้องเต๋าครับ
สำหรับวันนี้ผมกับพี่ตะก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ